สวัสดีครับ เรียนอาจารย์และสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กระผมนายณภัทร รุ่นวัยวุฒิครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 1 ครับ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะครุศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา รหัสนักศึกษา 66121115045 ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เรื่องความรู้พื้นฐานของหุ่นยนต์ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับ ตัวชี้วัดในเรื่องความรู้พื้นฐานของหุ่นยนต์ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 กันนะครับ 1 ครับ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานของหุ่นยนต์ 2 ครับ เพื่อให้นักเรียนมีสมรรถภาพความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในรูปแบบ Interactive Video การเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานของหุ่นยนต์ และ 3 ครับ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถในการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง จากสื่อรูปแบบ Interactive Video เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานของหุ่นยนต์ครับ ความเป็นมาของหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์มาจากคำว่า robot หรือ robota ในภาษาเช็ก ซึ่งแปลว่าทาสหรือผู้ถูกบังคับใช้แรงงาน โดยในปีพุทธศักราช 2464 คาเรล คาเปตนักประพันธ์ชาวเช็ก ได้ประพันธ์ละครเวทีเรื่อง RUR หรือ Rossum Universal Robots มีเนื้อหาเกี่ยวกับมนุษย์ต้องการทาสรับใช้ จึงสร้างหุ่นยนต์มาช่วยทำงาน ต่อมาหุ่นยนต์ได้พัฒนาตนเองให้มีความฉลาดมากขึ้น จึงเกิดความคิดต่อต้านมนุษย์ และไม่ยอมให้เกิดกดขี่ข่มเหงอีกต่อไป ละครเรื่องนี้โด่งดังมากๆ จนทำให้คำว่า robot เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกครับ ความสำคัญของหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์หรือ robot นั้นเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีจักรกลที่มนุษย์ได้พัฒนาสร้างสรรค์ เพื่อเป็นผู้ช่วยคอยทำงานที่มนุษย์อาจมีข้อจำกัดที่จะสามารถทำเองได้ โดยรับคำสั่งผ่านการควบคุมจากมนุษย์ รวมถึงเป็นการต่อยอดนำเทคโนโลยีมาสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาของประชาชนบนโลกใบนี้ครับ มาถึงความหมายของหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์หรือ robot หมายถึงเครื่องจักรกลชนิดหนึ่ง มีลักษณะโครงสร้างและรูปร่างแตกต่างกัน หุ่นยนต์ในแต่ละประเภทจะมีหน้าที่การทำงานในด้านต่างๆ ตามการควบคุมโดยตรงของมนุษย์ การควบคุมระบบต่างๆ ในการสั่งงานระหว่างหุ่นยนต์และมนุษย์ สามารถทำได้โดยทางอ้อมและอัตโนมัติครับ คุณลักษณะของหุ่นยนต์นะครับ แบ่งตามความสามารถในการทำงานของหุ่นยนต์มีถึง 6 ระดับด้วยกันนะครับ ระดับที่ 1 นะครับ กลไกที่ควบคุมด้วยมนุษย์ ระดับที่ 2 นะครับ หุ่นยนต์ที่ทำงานตามแผนล่วงหน้าที่กำหนดไว้ แต่ไม่สามารถปรับเปลี่ยนแผนงานได้ ระดับที่ 3 ครับ หุ่นยนต์ที่ทำงานตามแผนล่วงหน้าที่กำหนดไว้ และสามารถเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนแผนงานได้ครับ ระดับที่ 4 ครับ ผู้ควบคุมเป็นผู้สอนงานให้แก่หุ่นยนต์ หุ่นยนต์จะทำงานเล่นย้อนกลับตามที่หน่วยความจำบันทึกไว้ครับ ระดับที่ 5 ครับ ผู้ควบคุมบันทึกข้อมูลเชิงตัวเลข การเคลื่อนที่ให้แก่หุ่นยนต์ และหุ่นยนต์สามารถทำงานได้เอง โดยไม่คำนึงถึงการสอนงาน ระดับที่ 6 ครับ หุ่นยนต์มีความฉลาด สามารถเรียนรู้สภาพแวดล้อม และตัดสินใจทำงานได้ด้วยตนเองครับ องค์ประกอบของหุ่นยนต์นะครับ ประกอบไปด้วยถึง 5 อย่างด้วยกันนะครับ 1. Mechanical ครับ หรือเครื่องจักรกล เป็นส่วนทางด้านฮาร์ดแวร์นำมาประกอบกันเป็นหุ่นยนต์ครับ 2. Power หรือกำลัง หุ่นยนต์จะทำงานหรือเคลื่อนไหวได้ต้องมีกำลังการขับเคลื่อนครับ 3. Sensor หรือส่วนการรับรู้ทำหน้าที่รับข้อมูลจากสภาพแวดล้อมภายนอกครับ 4. Effector ครับ หรือส่วนตอบสนองทำหน้าที่ตอบสนองไปยังสิ่งแวดล้อม และ 5 ครับ Intelligence ครับ หรือส่วนของความฉลาดครับ เป็นส่วนที่นำปัญญาประดิษฐ์มาใส่ไว้ในหุ่นยนต์ เพื่อเป็นตัวควบคุมพฤติกรรมการทำงานของหุ่นยนต์ โดยใช้เทคนิคต่างๆครับ เช่น โครงข่ายใยประสาท ตรรกะคลุมเครือ ขั้นตอนวิธีเชิงพฤติกรรมและการค้นหาครับ ประเภทของหุ่นยนต์นะครับ ประเภทของหุ่นยนต์ตามเทคโนโลยีในตัวของหุ่นยนต์ แบ่งได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับ 1 ครับ หุ่นยนต์ชนิดติดตั้งอยู่กับที่หรือ Fixed Robot หุ่นยนต์ประเภทนี้มีลักษณะเป็นแขนกล ซึ่งสามารถขยับหรือเคลื่อนไหวได้เฉพาะข้อต่อเท่านั้น นิยมใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมครับ 2 ครับ หุ่นยนต์ชนิดเคลื่อนที่ได้หรือ Mobile Robot นะครับ หุ่นยนต์ประเภทนี้สามารถเคลื่อนที่ไปได้ด้วยตนเอง โดยการใช้ล้อ ขา หรือการขับเคลื่อนในรูปแบบอื่น ๆ ตัวอย่างเช่น หุ่นยนต์ทางการศึกษา หุ่นยนต์ที่ใช้ทางการแพทย์ หุ่นยนต์ใช้งานวิทยาศาสตร์ หุ่นยนต์ใช้ในการทหาร และหุ่นยนต์นะครับแบ่งตามสร้างหุ่นยนต์ได้อีก 2 ประเภทด้วยกันนะครับ 1. ระบบบังคับมือ และ 2. ระบบอัตโนมัติครับ โครงสร้างของหุ่นยนต์นะครับประกอบไปด้วยถึง 5 ตัวหลักๆ ด้วยกันนะครับ 1. ครับ ตัวรับรู้หรือเซนเซอร์ เป็นวัตถุชนิดหนึ่งที่มีหน้าที่ตรวจจับเหตุการณ์ หรือการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมของตัวมันเอง จากนั้นมันก็ให้ผลลัพธ์ที่สอดคล้องกันออกมา และส่งไปยังศูนย์ควบคุม 2. ครับ ระบบควบคุมหรือ Control System หมายถึงการควบคุมระบบ หรือสิ่งที่ผู้ออกแบบต้องการควบคุมให้ได้ค่าผลลัพธ์ในรูปแบบของ Output ที่ต้องการ ซึ่งหาได้โดยการป้อนค่า Input ให้กับระบบ 3. ครับ Driver อุปกรณ์หรือเรียกว่า Driver เป็นอุปกรณ์ซอฟต์แวร์ที่บอกระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์ของคุณ ถึงวิธีสื่อสารกับฮาร์ดแวร์โดยเฉพาะ 4 ครับ Mechanic หรือ Mechatronics นะครับ เป็นสหวิทยาการเชิงประยุกต์ที่นำวิชาพื้นฐานหลักว่าด้วยวิศวกรรมเครื่องกล อิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรมระบบ และการควบคุม และเทคโนโลยีสารสนเทศมาบูรณาการเข้าด้วยกัน และ 5 ครับ แหล่งจ่ายไฟหรือ power supply นะครับ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญส่วนหนึ่ง ทำหน้าที่แปลงสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับจากแหล่งกำเนิดให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรง ด้วยความต่างศักย์ที่เหมาะสมก่อนเข้าสู่คอมพิวเตอร์ครับ มาถึงข้อดีและข้อจำกัดของหุ่นยนต์นะครับ เริ่มจากข้อดีครับ มีประสิทธิภาพและแม่นยำ ขจัดความผิดพลาดของมนุษย์ การปรับปรุงและการตัดสินใจของมนุษย์ ความได้เปรียบกับการทำงาน การรับและวิเคราะห์ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ และสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ครับ มาถึงข้อจำกัดครับ อาจจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ปัญญาประดิษฐ์ไม่มีความรู้นึกคิด ความเสียหายหรือสลายตัวของระบบ ขาดความคิดการสร้างสรรค์ การคิดนอกกรอบ และมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินสูงครับ การประยุกต์ใช้ของหุ่นยนต์นะครับ ในปัจจุบันหรือศตวรรษที่ 21 การประยุกต์ใช้งานหุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติ และปัญญาประดิษฐ์เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน และมีความสำคัญมากๆในอนาคต ไม่เพียงแค่ในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้น และยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีด้านต่างๆสำหรับยกระดับคุณภาพชีวิต ไม่ว่าจะเป็น Health Tech หรือเทคโนโลยีเพื่อดูแลเรื่องสุขภาพ Food Tech หรือเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับอาหารและเกษตรกรรม การอำนวยความสะดวกในที่อยู่อาศัย รวมถึงความปลอดภัย การกู้ภัย แม้กระทั่งความบันเทิง และสันทนาการเป็นต้นครับ มาถึงคำถามช่วงสุดท้ายของคำถามท้ายกิจกรรมของวันนี้นะครับ คำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนศึกษาเรียนรู้จากวิดีโอ เรื่องความรู้พื้นฐานของหุ่นยนต์ และตอบคำถามในวิดีโอนะครับ วันนี้เราเตรียมคำถามถึง 3 คำถามด้วยกันนะครับ คำถามแรกครับ 1. ตัวรับรู้หรือเซ็นเซอร์ทำหน้าที่อย่างไร ข้อ 2 ครับ หุ่นยนต์มีความเป็นมาจากเรื่องอะไร เพราะบอกชื่อเต็มนะครับ 3. หุ่นยนต์มีความสำคัญอย่างไรต่ออนาคต คงจะได้ความรู้มากมายแล้วใช่ไหมครับสำหรับวันนี้ผมนายณภัทร รุ่นไวยวุฒิขอจบการเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ